ไปดูความคืบหน้านะคะในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะคะที่รัฐบาลก็เปิดให้ประชาชนเนี่ยลงทะเบียนแก้หนี้มาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมปีที่แล้วค่ะ ยอดลงทะเบียนจนถึงวันที่ 29 มกราคมเนี่ย 60 วันแล้วนะคะ ซึ่งก็มีผู้ลงทะเบียนแล้วกว่า 136,000 ราย ไกล่เกลี่ยสำเร็จไปแล้วกว่า 9,000 รายด้วยกันค่ะ ยอดประชาชนนะคะที่เข้ามาลงทะเบียนแก้หนี้ในช่วง 60 วันที่ผ่านมาก็มีจำนวน 136,000 รายค่ะ มูลหนี้เนี่ยรวมๆกันกว่า 9,240 ล้านบาท จำนวนเจ้าหนี้ 13,441 ราย มีลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยแล้ว 15,732 รายค่ะ ยอดหนี้รวมกว่า 1,556 ล้านบาท ไกล่เกลี่ยสำเร็จ 9,066 ราย ยอดหนี้ลดลงไปกว่า 606 ล้านบาทนะคะ ก็เหลืออยู่กว่า 949 ล้านบาทด้วยกัน มีการดำเนินคดีกับกรณีที่ไม่ให้ความร่วมมือในการไกล่เกลี่ยหนี้แล้ว 165 คดีในพื้นที่ 31 จังหวัดค่ะ ทีนี้นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินก็พอใจนะคะผลการลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ แล้วก็มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาหนี้นอกระบบ มีการสั่งการให้ทางกระทรวงมหาดไทยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เดินหน้าแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน ซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยก็ให้จังหวัดแล้วก็ท้องถิ่น บูรณาการการทำงานกับหลายภาคส่วนแล้วก็ภาคีเครือข่าย มีการใช้กลไกศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ในระดับจังหวัดอำเภอ ให้คำปรึกษากับประชาชนรวมถึงการจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ ซึ่งจัดสัปดาห์ละ 1 ครั้งด้วยกันค่ะ